แหมตั้งแต่แขกไม่ได้รับเชิญยอมย้ายออกไปเนี่ยดูคุณ happy ดีจังนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ สบายใจเรื่องงานด้วย
เออแล้วเมื่อไหร่จะมีน้องล่ะคะ
ก็รออยู่เนี่ยค่ะ อยากให้เขามาเกิดไวๆจะตาย
เอางั้นก็แสดงว่าคุณไม่ได้กินยาคุมมาสิ
ไม่ค่ะ
โอ้ยสาวๆแซ่ๆอย่างนี้นะคุณรับรองมีหัวปีท้ายปีมีง่ายจะตายเตรียมตัวเลี้ยงไว้เถอะคุณ
อ่า นั่งสิ พรุ่งนี้พ่อจะไปพบคุณดิเรกเขาที่เชียงใหม่ กลับอังคารนะ
จะให้ผมไปด้วยไหมครับ
ไม่ต้องดีกว่า
เคยพักนี้พ่อไม่ให้ผมไปไหนด้วยเลยอะฮะ
ก็มันไม่ค่อยสำคัญอะไรนะพ่อจัดการเองได้นะ เอาเวลาอยู่กับเมียเราเถอะขืนไปสักคนหนึ่งเนี่ยนะกลางค่ำกลางคืนเขาจะลำบาก ขโมยขโจรมันยิ่งชุกชุมอยู่เลย
แต่คุณพ่อจะเหนื่อยนะฮะ
ฮะ ยังพอไหว มีอะไรเปล่า
คือผมอยากคุยเรื่องใจเริงฮะ
พูดถึงแม่คนนี้แล้วพ่อปวดหัวจริงๆมาอยู่ได้ทุกวันทุกวัน ไม่รู้ว่าอะไรจะเลิกมาสักที
คงยากนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็มาอยู่แล้ว น่าจะจ้างไว้ซะเลยนะฮะ ให้เป็นผู้ช่วยเลขาผมก็ได้ฮะ งานกำลังล้นมืออยู่ด้วย
ถ้าขืนทำอย่างนั้นนะนะ ไม่กลัวว่าแม่นั่นจะมาจุ้นจ้านกับเรามากไปกว่านี้อีกเลย ตอนนี้ก็ทำเดินตามสิทธิ์จนใครในสำนักงานเนี่ยเขาเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว คิดซะให้ดี
ก็ได้แค่เดินตามนะคุณพ่อ มากกว่านี้นะครับถ้าผมไม่ยอมเนี่ยใครก็มายุ่งไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ นี่หมายความว่าถ้ายอม อาจจะยุ่งมากกว่านี้ก็ได้สิ ฮะ
ในใจเริงนี่น่าเกลียดจริงๆทำเป็นตื้อจนคุณฤทธิ์ต้องยอมจ้างอ่ะ นั่นก็ใจอ่อนอะไรก็ไม่รู้ เป็นเราหน่อยไม่ได้ อ๋อนี่เท่าที่น้ารู้มานะเลิกเองอ่ะเป็นคนสนับสนุนเข้าข้างมันนั่นอยู่ด้วยนะ ลองให้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนเย็นแบบเนี้ย ท่ามันจะไม่ดีละ
โถ่เอ้ย แล้วพองนี่ถ้าจะฟุ้งซ่านใหญ่แล้วนะ แล้วคุณเองก็พลอยประสาทกับแกด้วยโอ้
ก็ผู้ใหญ่เขาหวังดี
หวังดีเหรอ ยุให้ผัวเมียตีกันไม่ว่า เออ
แล้วคุณนึกยังไงถึงสนับสนุนให้พ่อคุณรับเริง
เออ ก็เห็นไปนั่งอยู่ที่สำนักงานอยู่ทุกวันน่ะ และอีกอย่างหนึ่งคนของเราก็กำลังขาดด้วยให้เขาทำงานมีเงินเดือนน่ะมันก็ดีแล้วนี่ต่อไปจะได้ไม่กลับมาพึ่งเราอีกไง
ก็ไหนคุณเคยบอกไม่ใช่เหรอว่าเริงก็ทำงานไม่เป็นอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ทนหรอก
นั่นมันเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ดีขึ้นดีขึ้นมาก
รู้ดีจังเลยนะ
ไม่ชอบอีกแล้ว ก็ผมอยู่กับเขานะเห็นอยู่ทุกวันน่ะ นี่พิมพ์ ผู้หญิงนะนะ ถ้าหึงบ้างเนี่ยมันก็น่ารักหรอก แต่ถ้าหากมันมากเกินไปเนี่ย มันน่าเบื่อนะจ๊ะ
ก็แล้วพิมพ์หึงถูกหรือเปล่า
ไม่ถูก ผมจะเอาเวลาที่ไหนไปเจ้าชู้เรา ตอนกลางวันก็ต้องทำงานตกเย็นก็ต้องขับรถไปรับเมีย เคยผิดเวลาสักครั้งไหม ก็ไม่เคย ผมจะแอบไปทำอะไรกับใครที่ไหนได้แล้วฮะ ไม่มีหรอกนะ เลิกหึงเถอะนะ
เชิญ
น้ำค่ะ
ขอบคุณนะ
อ๋อ ลืมไปค่ะ เบียร์ก็มีนะคะเอาไหม
ไม่อะ ผมดื่มไอ้พวกนั้นมามากจน จนทำให้ชีวิตผมนะพังไปครั้งหนึ่งละ พอกันทีเลิกเด็ดขาดเลย
เสียใจด้วยนะคะ
ผมกลับดีใจมากกว่า คนเราเนี่ยถ้าไม่เคยหิวก็จะไม่รู้ความอิ่มเป็นยังไง ถ้าไม่เคยจนไม่เคยลำบากก็จะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต
ถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำพูดว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่คุณคิดได้
อืม ขอบคุณ
คุณโชคดีนะคะที่ยังรู้จักตัวเอง คนบางคนนะจนแก่แล้วก็ยังหาตัวเองไม่เจอเลย
แต่ว่าจะหาเจอเนี่ย ผมก็ต้องเสียอะไรไปตั้งเยอะ ถึงกับหมดตัว แต่ก็คุ้ม
อ่ะเสร็จละ
ความจดหมายไม่สวยเลยนะคะคุณใจเริง มันจะต้องเป็นระเบียบมากกว่านี้ เราเอาไปส่งลูกความนะคะ ไม่ใช่เอาไว้อ่านเองคุณพิมพ์ใหม่ก็แล้วกันค่ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกแค่นี้เล็บฉันจะหักหมดละ
แต่มันไม่สวยนะคะ
แต่มันก็ใช้ได้แล้วนะ ถ้าอยากได้ดีกว่านี้ พิมพ์เองสิ
นี่ ผมจะออกไปข้างนอกนะ
แล้วจะกลับเข้ามาอีกไหมคะ
อ๋อไม่เข้าพรุ่งนี้เลย
ค่ะ
เดินติดรถด้วยคนสิคะ พอดีมีธุระต้องไปเหมือนกัน
เอาสิ
แล้วมันจะกลับไปกรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ย
พรุ่งนี้อะค่ะ แล้วคุณล่ะ
ผมไม่ได้ไปที่นู่นตั้งนานนะ อยู่แต่ที่นี่
ทำไมล่ะคะ
ไม่อยากไปมั้ง
คุณคงไม่คิดจะอยู่ระยองตลอดไปใช่ไหมคะ
ถึงยังไงนะ กรุงเทพก็เป็นบ้านผม รอให้พร้อมกว่านี้ก่อน แล้วถึงจะกลับไป
สอบ แต่งเติมเปลวไฟ ทุกวัน เพื่อเดินไป ตามทางที่ฝัน ที่ใฝ่หา